ครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไข เบื้องต้นสำหรับลูกค้านะครับผม เครื่องยี่ห้อ Kyocera รุ่นนี้นะครับผม รุ่น M นะครับ รุ่น M2040 นี่ครับ 2040DN นะครับผม วิธีแก้ไขเบื้องต้นลูกค้าสามารถแก้ไขเองได้ดังนี้นะครับ สมมติว่า ถ่ายเอกสาร นะครับ เวลาลูกค้าถ่ายมาแล้วจะเป็นเส้นดำๆตรงกลางนี้นะครับ ถ่ายมาเป็นเส้นดำตรงกลางนะครับ สำเนามาเป็นเส้นดำ ถ่ายแล้วก็ปริ้นนะครับ มันจะมีอยู่สอง จุดสองตำแหน่งที่แก้ไขนะครับผมนะ ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือตำแหน่งที่หนึ่งสมมติว่าลูกค้าถ่ายเอกสารโดยการที่ว่า ใส่เอกสารใส่ต้นฉบับตรงหัวฟีดนะครับ ใส่หัวฟีดแล้วมันเป็น แต่ว่าเวลาเราวางกระจกแล้วออกมามันไม่เป็นนะครับ ใส่หัวฟีดแล้วมันเป็นเส้น แต่ว่าวางกระจกถ่ายเงี้ยมันไม่เป็นช่างอย่างนี้นะ ช่างก็จะเทสลูกค้าว่า ถามลูกค้าว่าที่มันเป็นเส้นคือยังไง ต้นฉบับใส่หัวฟีดถ่ายใช่ไหมอ๋อใช่ ถ้าใส่หัวฟีดปุ๊บมันจะออกมาเป็นเส้น แต่ถ้าวางกระจกล่ะ วางกระจกปุ๊บมันไม่เป็น ออกมาขาวนะครับ ให้ลูกค้าดูตรงนี้เลย ตรงมุมนี้นะครับ มุมนี้เลยด้านซ้ายมือเนี่ยครับ จะมีช่องร่องกระจกอยู่ ให้ลูกค้าเอาผ้า ชุบแอลกอฮอล์หรือน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ ผมเช็ด ตรงมุมเนี้ยตรงกระจกเนี้ยให้ดีนะครับ เช็ดให้เอี่ยมเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ย พวกหมึกพวกนี้ครับมันจะวิ่งมาผ่านกระจกนี่ไง คราบหมึกจะมาเกาะ หรือเป็นลูกค้าบางคนคือเอกสารเนี่ยเขาลบลิควิด แล้วก็ไม่ค่อยแห้งดี หรือว่าเป็นเยอะไปก็จะมาติดกระจกเนี่ยใช้นานกระจกเป็นคราบ ถ้าเป็นคราบปุ๊บเนี่ยเราใส่หัวฝีดลงไปปุ๊บก็ออกมาถ่ายสำเนาออกมาก็จะเป็นเส้นดำแต่วางกระจกไม่เป็น เพราะมันตำแหน่งคนละที่กันนะครับ ให้เช็ดตรงนี้เช็ดให้ดีนะครับ มีลูกค้าบางคนเป็นผู้หญิง บอกว่าช่าง เช็ดแล้วมันยังเป็นอยู่เลย แต่บอกเช็ดดียังหมดดีแล้ว คือพอดีช่างกลับเข้าไปเช็คดูเนี่ย ช่างไปเช็ดดูหายเลยครับ เอี่ยมลูกค้าบางคน แรงไม่พอ เช็ดไม่ดีนะฮะมันก็เลยไม่หมดบางครั้งมีคราบมันติดนานเป็นคราบพวกนี้ก็ต้องเช็ดต้องดูด้วยนะครับ ตรงนี้คือจุดที่หนึ่งอาการที่หนึ่งนะครับ คือ เป็นเส้นดำเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ก็ช่างให้ดูตรงนี้ ถ้าใส่หัวฟีดแล้วมันเป็นวางกระจกไม่เป็นให้ดูตรงนี้นะครับผมนี่คืออาการที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ อีกอาการหนึ่ง ก็คือ ลูกค้าปริ้น ปริ้นออกมาก็เป็นปริ้นออกมาก็จะเป็นดำเงี้ย ถ่ายก็เป็น ไม่ว่าจะวางกระจกหรือจะวางใส่หัวฟีดมันก็เป็นดำเหมือนกันจะวางใส่หัวฟีดหรือวางกระจกมันก็เป็นเส้นดำเหมือนกัน ทั้งถ่ายทั้งปริ้นนะครับมันก็จะเป็นดำแบบนี้เหมือนกันนะครับคราวนี้ลูกค้าก็ต้อง แก้ไขให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผมวิธีการก็คือ ต้องถอดนะครับผมคราวนี้ผมจะแนะนำวิธีการถอดให้ถอดชุดดำออกมา ชุดดำออกมาดูนะครับให้เปิดตรงนี้นะครับปิดเครื่องก่อนก็ได้นะครับไม่ปิดก็ได้แล้วแต่นะครับ เปิดนี้ออกมาปุ่มตรงนี้นะเปิดเครื่องมาปุ๊บ เห็นไหมครับปุ่ม A ปุ่ม A สีฟ้ากด โป๊ะออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มือจับ ทั้งยวงมาเลยครับเป็นเนี้ยเป็นชุดหมึกทั้งยวงออกมาเลยนะครับเอาไปวางไว้ที่ดีนะอย่าให้ไปวางทับลูกแม็กเพราะว่าแกนตรงนี้จะเป็นแกนแม่เหล็ก แต่ไปวางข้างล่างเป็นแม็กหรือเป็นขดเศษลุ่งเศษลวดเนี่ยมันเศษเหล็กก็จะมาติดตรงแกน แม่เหล็กเวลาใส่เข้าไปปุ๊บจะไปโดนชุดดำจะเป็นรอยนะครับเสียเงินอีกนะครับ คราวนี้เสร็จปุ๊บแล้ว ลูกค้าเห็นข้างในนะฮะเห็นข้างในตรงนี้นะครับ เป็นของข้าง มันจะมี ที่จับอยู่เป็น B นะเป็นตัว B นะเป็น B สีฟ้าๆอยู่สองข้าง คราวนี้เราให้จับดึงเข้ามาตรงๆนี่ชุดดำ นี่ครับนะ เห็นไหมครับ B สองข้างแล้วก็ดึงมาตรงๆอย่าเอียงถ้าเอียงปุ๊บมันจะไม่มันไม่ออกมันจะติดดึงออกมาตรงๆนะครับ เป็นตัว B สองข้าง นี่คือชุดดำนะครับชุดดำที่ออกมาอันแรกคือชุดหมึก นะครับชุดหมึกกับชุด DV มันจะติดกันคราวนี้เราก็จะมาดู ตรงโครงนี้ครับ ที่มันเป็นเส้นดำก็คือว่า เนี่ยตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีโครงมันจะข้างบนเนี่ยมันจะมีเราก็เปิดดูมันจะมีเป็นโครงโคโรนา นะครับ หรือเป็นบางครั้งก็ดูตรงนี้ก่อนนะเป็นปุ่มสีฟ้าๆเนี่ยมันต้องมาอยู่ด้านชิดอยู่ด้านขวานะครับถ้ามาอยู่ตรงกลางนี้ก็ดำนะอยู่ตรงไหนก็ดำนะครับมันต้องอยู่ให้สุด จะมีตำแหน่งคือสุดตรงนี้บางคนถอดออกมาแล้วครั้งมือไปโดนใส่อย่างมันจะเลื่อนมาอย่างเงี้ย เลื่อนมาอย่างเงี้ยก็ดำเพราะว่าตอนนี้มันไปบัง ขดลวดสายโคโรนาอยู่นะครับมันก็จะดำ ในพวกนี้ไปอยู่ตรงไหนก็ดำอันนี้คือตำที่หนึ่งเราต้องดูนะครับ นี่คือแต่มันต้องดังแก๊กเลยต้องอยู่ด้านขวานะขวาของตรงนี้นะจะมีตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ ถ้าไปอยู่ตรงอื่นเนี่ยดำแน่นอนนะครับแล้วที่สองที่เราต้องดูคือ มันจะมีเศษกระดาษ หรือเศษขี้ขุยของกระดาษจะไปติดอยู่ตรง บล็อกโคโรนา ตำแหน่งข้างในเนี่ยครับเราอาจจะลองมองดูนะครับอย่างตัวนี้มันจะมีเศษอยู่เห็นไหมครับ เศษกระดาษนี่ผมเทสให้ดูนะเศษกระดาษมันจะไปติดอยู่ข้างใน มันก็จะออกไปเป็นเส้นดำ แต่ที่เคยเจอก็คือ ข้างเวลาเราถ่ายเอกสารจะมีเป็นขุยกระดาษขึ้นมา มันจะฟุ้งมาเกาะข้างใน ผมช่างไปทีไรก็เอาโบโบไปเป่าปุ๊บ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 เอาลูกแดงอะนะ ไปเป่าเป่าออกมาก็หายละนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่นะครับ ให้ลูกค้าก็หาได้เป่า เป่ามันเป่าเบาๆอย่าเป่าแรงมากครับ ดูมันก่อนมีไหม แล้วปากเป่าก็ยังได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่เข้ากลับไปเหมือนเดิม ให้จับ เห็นไหมครับ ตรง B สองข้าง ใส่เข้าไปตรงๆครับ อย่าเอียงนะครับผม ใส่เข้าไปตรงๆ ถ้ามันตรงร่องมันจะเข้าได้ง่ายนังป๊อกเลยนะครับ ถ้ามันติดๆอย่าไปฝืน อย่าไปฝืนดันมันนะครับ ดันมันปุ๊บแล้วมันติดเลยคราวนี้ออกไม่ได้เลยครับ ต้องเรียกช่าง ช่างมายังเอาออกไม่ได้เลย ออกไปออกมาโครงที่มันจะหักแตกเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยคราวนี้หมดไปหลายพันนะครับ ต้องใส่เข้าไปตรงๆนะครับ ถ้ามันเข้าล็อกมันจะลงได้ง่ายเห็นไหมฮะ แค่นี้ครับง่ายเปาะเลยนะครับ ถ้ามันแน่นๆเราก็จะไปฝืนออกมาแล้วค่อยใส่ใหม่ต้องใจเย็นๆนะครับ เสร็จแล้วพวกก็เอาชุดนี้ใส่เข้าไปใหม่ DV ชุดหมึกนี่นะใส่เข้าไปใหม่ ใส่เข้าไปอีกนะครับ ฮะ ครับตรงปุ๊บมันจะป๊อกให้มันเลย นะครับ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเดี๋ยวเทสดูว่ามันจะดำไหม เราก็ลองถ่ายลองปริ้นดูได้นะครับนี่ผมเทสในของแบบช่างดู เห็นไหมครับ ไม่มีเส้นดำละขาวเลยครับ ขาวจั๊วเลยครับ เพราะว่ามันมีเศษกระดาษหรือตำแหน่งอะไรที่ไปอุดตันอยู่ตรงชุดดำบล็อกโคโรนาตรงนั้นนะครับผมแบบนี้ก็แก้ไขได้แล้วครับลูกค้านะครับ นะครับผมลองทำดูนะครับผมขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ